บุไว้ถามเจ้าหน้าที่รพสตนะคะ เจ้าหน้าที่รพสตถ้าไม่รู้ทำยังไง เจ้าหน้าที่รพสตจะต้องถามไปที่สมาคม ซึ่งไม่ต้องห่วงเขานะคะ เขาถามได้ค่ะ ทุกจังหวัดจะมี ศูนย์ประสานงานสมาคมฌกส.อสมเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ถาม เอาไว้ให้อสมถาม และส่วนตัวเจ้าหน้าที่เองก็สามารถถามเข้าไปในกลุ่มไลน์ฌกส.อสมระดับประเทศได้นะคะ เราก็จะรู้ว่าใครบ้างที่เป็นทายาทของผู้เสียชีวิตคนนี้ แต่ถ้ารพสตหรือหน่วยบริการไหนที่ดูแลอสมอย่างดี เขาก็จะซีล็อกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ หมายถึงถ่ายเอกสารแล้วก็เก็บเข้าแฟ้มไว้ ถ้าเสียชีวิตไม่ต้องถามสมาคมค่ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็เอาใบเปลี่ยนแปลงเข้าไปหนีบไว้กับใบชุดแรกค่ะ แล้วก็ขีดข้อมไว้ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะ คนที่มีชื่ออยู่ก่อนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ารู้กับชื่อทายาทที่จะได้รับเงินแล้วก็ให้ทายาททั้งหมดเลย สมมติว่ามี4คน ก็ให้ทั้ง4คนมาเซ็น ใบคำขอรับเงินในใบเดียวกันเลยนะคะ ใบคำขอรับเงินเอาจากไหน เราจะโหลดเองจากเว็บฌกส.อสมก็ได้ หรือมารับที่เจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นใบคำขอรับเงินค่ะ ทายาททุกคนจะต้องลงชื่อในใบนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ โดย ภาคสาธารณสุข1คนเป็นป้าปอ สมมติว่าป้าปอเป็นหัวหน้าหน่วยงานอยู่แล้วเนาะลงชื่อได้ค่ะถ้าหัวหน้าหน่วยงานอยู่ ถ้าไม่ใช่หัวหน้าหน่วยงานอยู่ ให้ลงชื่อโดยผู้รับผิดชอบอสมซึ่งอาจจะเป็นป้าปอหรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มอบหมายก็ได้นะคะ หรือถ้าทั้งสองคนไม่อยู่เลยก็ให้เจ้าหน้าที่ในรพสตนั้น ลงชื่อรับรองค่ะนี่คือหนึ่งก็คือภาคประชาชน ค่ะ ไม่ใช่ภาคเจ้าหน้าที่ภาคสาธารณสุข อันที่สองก็คือภาคประชาชน ซึ่งจะเป็นกำนัน เป็นผู้ใหญ่บ้าน หรือเป็นผู้นำชุมชนก็ได้นะคะ คือภาคประชาชนอีกหนึ่งคน ถึงจะสมบูรณ์นะใบคำขอนั้น ส่วนเอกสารของทายาทก็จะมี บัญชีธนาคารนะคะ สมุดหน้าบัญชีธนาคารของคนที่จะรับผลประโยชน์ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับครั้งแรกที่เราเคยส่งไปตอนอสมสมัครก็ได้นะคะ เพราะว่าบัญชีที่เราส่งไปตอนนั้นมันจะเป็นหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วธนาคารนั้นปิดไปแล้วอย่างนี้ก็ได้ ให้ส่งบัญชีธนาคารที่เราเป็นปัจจุบันที่สุด ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นธกสนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นธกส ญาติจะไม่ต้องจ่ายเงินค่าโอน แต่ถ้าเป็นต่างธนาคารจะได้เสียค่าส่วนต่างในการให้บริการนะคะ เพราะว่าฌกส.อสมสมาคมเขาจะผูกมิตร ผูกพันธมิตร ผูกเป็นคู่สัญญากับธนาคารธกสค่ะ ของทายาทเนาะก็จะมี หน้าบัญชีแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยเจ้าตัวเองนะคะ ส่วนสำเนาของผู้เสียชีวิตเซ็นสำเนาโดย1ใน4คนนี้ใครก็ได้ค่ะ ถ้าเซ็นใบที่1ก็เซ็นใบที่2ด้วยไม่ใช่ใบที่1คนหนึ่งเซ็นใบที่2คนที่2เซ็นไม่ใช่นะคะ ใบทุกใบเซ็นด้วย1คนก็พอค่ะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขียนแล้วให้เราเขียนใบคำขอแล้วก็กำกับรับรองโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข1กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือ นายกอบต. นายกเทศมนตรีได้นะคะหรือประธานชุมชนได้ค่ะ โอเคนะคะคุณหนูสวัสดีค่ะ พี่อุทุมพรว่ายังไงนะคะไม่ได้ตามต้องการเงินอยู่ในตู้ไม่พอกด ATM ไม่มีเงินในตู้อ๋อ นึกว่าเราไม่มีเงินแล้วไปกด ATM ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าเราไม่มีเงินเราไปกดตู้ ATM ก็ไม่ออกแต่ว่าตอนนี้คือเงินในตู้ ATM ไม่มีก็ไม่ได้บางวันป้าปอก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันคุณหนูสวัสดีค่ะ คุณหนูไลฟ์7หัวใจมาส่งกำลังใจให้ขอบคุณนะคะตุ๊กตาการยางก็มาสวัสดีค่ะป้าปอส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะพวกเราอย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนป้าปอนะคะที่มาฝั่ง YouTube น่ารักทุกคนแล้วก็ตั้งใจผลิตอย่างแรงนะคะมีแต่ช่องดีๆค่ะอย่างตุ๊กตาก็ทำเรื่องยางคุณหนูก็ทำเรื่องเกษตรด้วยแล้วก็เรื่องสอนสร้างรายได้จากการใช้สื่อออนไลน์ด้วยนะคะยังไงป้าปอพูดเกินเวลาไปแล้วนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครมีคำถามมาเจอกันอีกทีวันจันทร์ทุ่มหนึ่งนะคะถ้าทุ่มกว่าก็รอป้าปอด้วยนะโอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ